ในบรรดาการทำบุญทั้งหมดของชาวพุทธไทยนะครับ มีประเพณีหนึ่งที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ และมีความสำคัญเหนือกว่าบุญอื่นๆ นั่นก็คือบุญกฐินครับ เป็นการทำบุญที่เกิดขึ้นได้แค่ปีละครั้งเท่านั้น และก็ยังเชื่อกันด้วยว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วย คำถามก็น่าคิดตามนะครับ เอะแล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้การถวายทานครั้งนี้มันพิเศษสุดๆ จนมีข้อจำกัดด้านเวลาที่เข้มงวดขนาดนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้กฐินได้รับการยกย่องว่าเป็นการถวายทานที่พิเศษที่สุดในรอบปี ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่มาของคำว่ากฐินกันก่อนนะครับคำนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมาจากภาษาบาลีครับ แปลตรงตัวเลยว่า ไม้สะดึง ซึ่งก็คือกรอบไม้ที่พระในสมัยก่อนเขาใช้ขึงผ้าให้ตึงๆ เวลาจะเย็บจีวรนะครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด จุดเริ่มต้นของมหากุศลอันยิ่งใหญ่นี้ มาจากอุปกรณ์เย็บผ้าที่ดูเรียบง่ายมากๆนี่เอง สิ่งที่ทำให้กฐินพิเศษแบบสุดๆ เลยก็คือข้อจำกัดเรื่องเวลาครับ ประเพณีนี้มีกรอบเวลาที่เข้มงวดมากๆ คือจะเริ่มได้ก็ต่อเมื่อพระสงฆ์ออกพรรษาแล้ว และมีเวลาให้ทำบุญนี้ได้แค่ 1 เดือนเป๊ะๆเท่านั้นเองครับ คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันลอยกระทงนั่นเอง ถ้าถวายนอกช่วงเวลานี้ก็จะไม่นับว่าเป็นบุญกฐินครับ พลาดแล้วพลาดเลยต้องรอปีหน้าอย่างเดียว แล้วทำไมต้องมีข้อจำกัดที่เข้มงวดขนาดนั้นด้วยล่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวต้นกำเนิดของประเพณีนี้ซาบซึ้งแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความเมตตาจริง ๆ ครับ เรื่องเล่าก็คือว่าในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุ 30 รูปครับ ตั้งใจเดินทางไกลเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็ถึงฤดูเข้าพรรษาพอดี เลยจำเป็นต้องหยุดพักจำพรรษาที่เมืองสาเกต ทีนี้พอออกพรรษาปุ๊บ ท่านก็รีบเดินทางต่อทันทีเลยครับ แต่ว่าช่วงนั้นฝนยังตกหนักอยู่ทำให้หนทางเต็มไปด้วยโคลน จีวรของทุกรูปก็เลยเปียกชุ่มเปรอะเปื้อนไปหมด เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ และก็ความยากลำบากของภิกษุกลุ่มนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์จึงทรงประทานอนุญาตให้มีพิธีกฐินเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยครับ เพื่อให้ภิกษุผู้มีศรัทธาแรงกล้าเหล่านั้น ได้มีผ้าจีวรผืนใหม่ไว้ใช้งาน จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความเมตตานั่นเองครับกฐินก็ได้กลายมาเป็นประเพณีที่มีกฎเกณฑ์เฉพาะตัวมากๆ ซึ่งกฎเกณฑ์เหล่านี้แหละครับที่ทำให้การทำบุญครั้งนี้ ยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงคุณค่าอย่างแท้จริง และนี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ครับ 1. 1 วัดสามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวต่อปีเท่านั้นครับ ย้ำอีกครั้งว่าปีละครั้งเดียวเท่านั้น นี่แหละครับ คือความพิเศษสุดยอดของบุญกฐินเลย และก็ไม่ใช่แค่จำกัดปีละครั้งนะครับ ยังมีเงื่อนไขอื่นๆ อีก อย่างแรกเลยคือ ต้องถวายเป็นของสงฆ์ส่วนรวม ห้ามเจาะจงให้พระรูปใดรูปหนึ่งเด็ดขาด และวันนั้นๆ ก็ต้องมีพระที่อยู่จำพรรษาครบ 3 เดือน อย่างน้อย 5 รูปขึ้นไป และข้อที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พระสงฆ์ห้ามเอ่ยปากขอ หรือแม้แต่พูดเป็นนัยๆบอกใบ้ให้คนมาทอดกฐินเด็ดขาดครับ ซึ่งตรงนี้สะท้อนหลักการให้ที่บริสุทธิ์มากๆ ด้วยข้อจำกัดทั้งหมดนี้แหละครับกฐินเลยถูกเรียกว่าเป็นกาลทาน คือทานที่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาทำให้เป็นบุญที่ทำได้ยาก แล้วก็เชื่อว่ามีอานิสงส์สูงมากเป็นพิเศษนั่นเอง ความพิเศษอีกอย่างของบุญกฐินที่น่าสนใจมากก็คือ เป็นบุญที่เรียกได้ว่าวินวินเลยครับ คือทั้งฝ่ายผู้รับซึ่งก็คือพระสงฆ์และฝ่ายผู้ให้คือฆราวาสต่างก็ได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไปพร้อม ๆ กัน สำหรับคณะสงฆ์ที่ได้รับกฐินนะครับก็จะได้รับอานิสงส์คือ การผ่อนปรนพระวินัยบางข้อเป็นเวลาถึง 5 เดือนเลยทีเดียวทำให้การปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ สะดวกสบายขึ้น ส่วนฝ่ายฆราวาสผู้ถวาย ก็มีความเชื่อว่าจะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ไพศาลมากๆ เป็นบุญใหญ่ที่จะช่วยส่งเสริมให้สิ่งที่ปรารถนาไว้สำเร็จผลได้ในที่สุดครับ และนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ทำให้กฐินแตกต่างจากทานอื่นๆ อย่างสิ้นเชิงเลยครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยการถวายทานต่างๆ มักจะเกิดจากการที่เหล่าสาวกเป็นผู้ไปทูลขอต่อพระพุทธเจ้า แต่สำหรับกฐินแล้ว พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มประทานอนุญาตด้วยพระองค์เองเลยครับ เพราะทรงเล็งเห็นถึงความยากลำบากของพระภิกษุสงฆ์ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า คุณค่าที่แท้จริงของบุญกฐินเนี่ยอยู่ที่จิตใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเลย มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ อยากจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวมีอยู่ว่ามีชายยากจนคนหนึ่งครับ ชื่อว่าตินบาล เขามีหน้าที่ดูแลย่า วันหนึ่ง เขาได้ยินว่าคนในหมู่บ้านจะจัดงานทอดกฐินกัน ก็เกิดจิตศรัทธาขึ้นมาอย่างแรงกล้าเลยครับ อยากจะร่วมทำบุญด้วยมาก แต่ปัญหาก็คือ เขาไม่มีทรัพย์สินอะไรติดตัวเลยครับ สิ่งเดียวที่มีค่าที่พอจะนับเป็นของตัวเองได้ ก็คือผ้าที่นุ่งอยู่ผืนเดียวนี่แหละ เขาเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก คือสละสิ่งสุดท้ายที่ตัวเองมีนำผ้าผืนนั้นไปขายในตลาด ได้เงินมาเพียงเล็กน้อย แล้วก็นำเงินนั้นไปซื้อด้ายกับเข็ม เพื่อไปร่วมทำบุญกฐินครับ ขณะที่เขาต้องเอาใบไม้มานุ่งแทนผ้าที่ขายไป เขาก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธาอันบริสุทธิ์ และแรงกล้าว่า ชาตินี้เรานุ่งใบไม้ ชาติหน้าขอให้เราได้นุ่งผ้าทิพย์ เป็นคำอธิษฐานที่สะท้อนถึงศรัทธาที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ทั้งๆที่ตัวเองตกอยู่ในความยากลำบากขนาดนั้น แล้วเชื่อไหมครับว่าเรื่องราวการสละทานอันยิ่งใหญ่ด้วยใจที่บริสุทธิ์ของตินบาลเนี่ยดังไปจนถึงพระกรรณของพระราชาเลยครับ พระองค์ทรงเลื่อมใสอย่างมาก แล้วก็ได้พระราชทานทรัพย์สมบัติมากมายให้เขา จนเขากลายเป็นเศรษฐีในทันทีทันใด เรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าผลบุญที่ยิ่งใหญ่นั้นเกิดจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินทองเลยแม้แต่น้อย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือสัญลักษณ์ที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ ในงานกฐิน นั่นก็คือธงรูปจระเข้นั่นเองครับ ที่มาของธงจระเข้เนี่ย ก็มีตำนานเล่าขานกันมานะครับว่า มีเศรษฐีคนหนึ่งที่ตระหนี่มากๆ พอเสียชีวิตไป ก็ได้ไปเกิดเป็นจระเข้เฝ้าสมบัติของตัวเองอยู่ใต้น้ำ ด้วยความทุกข์ทรมาน ก็เลยไปเข้าฝันบอกภรรยากับลูก ให้นำสมบัติที่ซ่อนไว้ออกมาทำบุญทอดกฐินให้ที พอครอบครัวจัดขบวนเรือแห่องค์กฐินไปที่วัด จระเข้อดีตเศรษฐีก็ดีใจมากครับ แล้วก็พยายามว่ายน้ำตามขบวนเรือไปด้วย แต่ว่าด้วยความที่วัดอยู่ไกลมาก ก็เลยทำให้มันหมดแรงซะก่อน ไม่สามารถตามไปจนถึงวัดได้ เพื่อเป็นการระลึกถึงความตั้งใจจริงของจระเข้ตัวนั้น แม้ว่าตัวจะไปไม่ถึง แต่ใจไปถึงแล้ว ก็เลยมีการวาดรูปจระเข้ติดไว้บนธง แล้วก็นำไปปักไว้ที่หน้าวัด หลังจากทอดกฐินเสร็จ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันมาถึงทุกวันนี้ เพื่อประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่า วัดแห่งนี้ได้รับผ้ากฐินเรียบร้อยแล้วในปีนี้ และจะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ ท่ามกลางโลกที่ทุกอย่างมันหมุนไปอย่างรวดเร็ว ได้อะไรมาอย่างง่ายดาย ประเพณีบุญกฐินที่ถูกจำกัดด้วยเวลา ที่เน้นย้ำเรื่องความตั้งใจมากกว่ามูลค่า และมีจุดเริ่มต้นจากความเมตตา ก็อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีให้เราได้กลับมาทบทวนถึงคุณค่าที่แท้จริงของการให้ ว่าจริงๆ แล้วแก่นแท้ของมันคืออะไรกันแน่